สวัสดีครับผมแซ็คชุมแพนะครับช่วงนี้ก็มีถ่ายหนังนะครับถ่ายละครถ่ายรายการแล้วก็เป็นพิธีกรครับพี่น้องครับสิ่งที่ต้องได้เจอกับพ่อสมือนะครับกับมีแสงแดดนะครับพี่น้องแสงไฟนะครับอ่าขี้ฝุ่นและที่สำคัญไฟสปอตไลท์ครับพี่น้องครับผลที่ตามมานะครับก็เฮ็ดให้แบบผิวหน้าของเฮานะครับมีจุดด่างดำมีสิวนะครับผิวหน้าหมองคล้ำนะครับและที่สำคัญครับพี่น้องครับเฮ็ดให้หน้าเฮาแบบบ่สดชื่นครับพี่น้องครับแล้วก็ได้มีโอกาสนะครับได้มาพ้อกับแฟนคลับท่านหนึ่งนะครับเพิ่นก็เลยแนะนำให้ผมไปใส่ครับเซรั่มตัวหนึ่งนะครับตอนแรกก็บ่กล้าใส่นะครับเพราะว่าผิวของเจ้าของเนี่ยเป็นผิวแบบบอบบางนะครับผมเป็นคนที่แพ้ง่ายครับพี่น้องครับแล้วเพิ่นก็บอกว่าเซรั่มตัวนี้นะครับไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะครับผมก็เลยให้ทีมงานไปลองซื้อมาใส่เบิ่งนะครับผมพอซื้อมาก็ใส่ตามปกติครับพี่น้องครับกระทายามมื้อเช้าก่อนนอนมื้อละสองเทียครับพี่น้องครับผมอ่าแล้วก็ใส่ไปตามปกติครับบ่ได้สนใจแล้วก็บ่ได้แบบบ่ได้สังเกตเจ้าของห้องครับประมาณสิบกว่ามือสิบกว่ามือผ่านไปครับพี่น้องครับแล้วก็ไปถ่ายรายการก็เริ่มเนี่ยมีคนทักมีคนทวงว่าไปเฮ็ดอีหยังมาหน้าคือแบบว่าเปล่งปลั่งขึ้นดูสดชื่นขึ้นมีหน้ามีนวลขึ้นสินะครับผมก็ได้บอกเพิ่นไปว่านี่ครับใส่ นิสิตเซรั่มครับผมตัวนี้ครับนิสิตเซรั่มนะครับส่วนผสมก็จะมีเกลือหิมาลายันนะครับและที่สำคัญครับพี่น้องครับไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ครับผมคนที่แบบผิวแบบแพ้ง่ายๆครับใส่ได้ครับพี่น้องครับผมและที่ลองทายเบิ่งครับรับรองว่าทาง่ายหายห่วงครับพี่น้องครับก็นี่ก็เขย่าแล้วตบตูดก่อนนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันเข้มข้นมากครับ เออแล้วก็บีบบีบครับบีบจักหน่อยนึงครับก็บีบใส่หลังมือก็ได้นะครับ นี่ บอกเลยเลยว่าใครอยากมีน้ำมีนวลไว้กับใส่หลายๆเด้อครับผมกี่เกียร์ไปครับพี่น้องนี่ ทาง่ายครับไม่เหนียวเหนอะหนะครับพี่น้อง ขออนุญาตใส่กระจกเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวพอเห็นเจ้าของครับ อ่าแล้วเขาก็เกียร์ให้ทั่วๆหน้านะครับผม ครับเกียร์ง่ายครับพี่น้องครับ ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยพอทาแล้วรู้สึกแบบสดชื่นครับหน้าเขาแบบจะมีแบบมีน้ำมีนวลขึ้นบอกก็เลยว่าของดีต้องบอกต่อครับพี่น้องครับสำหรับผู้ใดที่ถามมากครับบอกเราได้ครับเด้อจำเอาเด้อวันนี้เด้อครับก็ตบจังหน่อยนึงให้แบบให้เซรั่มแบบมันซึมเข้าไปเนี่ยในหน้าของเรานะครับเอาละ นี่ครับเรียบร้อยครับพี่น้องครับทาง่ายครับไม่เหนียวเหนอะหนะครับพี่น้องครับผม สำหรับใครที่แบบอยากหามาท่านะครับก็หาซื้อได้นะครับที่วัดสันแล้วก็ร้านขายยาชั้นนำทั่วไปนะครับผมนี่ครับบอกได้เลยว่าของดีต้องบอกต่อครับเชียบ